สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่ง เดี๋ยวเราพามาดูรถเสี่ยคริสนะฮะ ชุดแต่งจัดเต็มครับปีนี้ ก็เดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรใหม่นะฮะ นี่ข้างในครับมองเห็นลางๆแล้ว ปีนี้นี่ ภายใน วี ไอ พี ครับโอ้สุดจัดไปเลยอะ อย่างสวยอะ นี่ครับ ถ้าทำอย่างนี้ในฝุ่นไม่เข้าแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ดูดีกว่าเก่าเยอะนะครับ นี่สำคัญตรงนี้เนี่ยผมก็อยากได้นะครับ ที่แขวนโทรศัพท์นี่ สุดจัด ปีนี้นี่พร้อมมากครับน่าจะได้เกี่ยวเร็วๆนี้แหละ ไม่เกินอีกสิบวันครับนายหน้าโทรมาตามแล้วเสี่ยคริส รอแต่เกี่ยว อ๋อเกี่ยวกุญแจติด ปีนี้นี่น่าจะหมดเยอะครับปีนี้ แหม ชุดสเตอร์ตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่โซ่ไม่ถึงเลยเมื่อกี้ อืมสุดจัด น่าจะใส่ใหญ่ขึ้นนะครับจึงใส่ไม่ได้ ขาดไปกี่ข้อนะสอง หนึ่งหรือสองนี่แหละโอ้ น่าจะสองอ่ะ ปีโคเป็นปีน้อนี่ เมียน โอ้ ได้อยู่ อยากลองคอสปริงเต็มที่แล้ว แต่ยังได้ฟังเลย <laughs> แต่วันนี้นี่ข้าวลำบากแล้ว <laughs> ข้าวปีนี้นี่แห้งแล้ง ปกตินี่ข้าวไร่เริ่มได้เกี่ยวแล้วนี่ โอ้ดูชุดไฟด้วยเด้อลูกพี่ เดี๋ยวลืม เมื่อ ที่ตอดปากนะครับ ไอ้ชุดไฟก็จะแกะออก ดัสเตอร์ทมยังได้เลย
นี่เรียน
อืม เมื่อกี้คันใหม่นี่เปลี่ยนแต่ตรงนี้ครับช่างเปลี่ยนตรงนี้ว่าโอเคเลยเจ๋ว ทำไมตัวนี้นี่ทำให้ เกี่ยวดันนะเกี่ยวเร็วขึ้น ชุดตรงนี้นี่เร็วขึ้นหมดเลยนะ ชุดหน้า สไตล์เสี่ยคริสก็ชอบเดินเบาเลยนะ รอบสองพันนี่เกี่ยวได้เลย โอ้ยชุดนี้มากแล้วโอ้เจียพ้องจ้ะ เนี่ยมันจะบาดมือเพราะตรงนี้แหละนี่ เพิ่งใส่ใหม่ เออแมงป่องยังไม่อันนี้เลย
เบอร์เดียวกันไหม
สุดจัด ใช่ไหม ต่อเสื้อเสื้อ
รถแรงแรงเจอได้นะ
ไม่ที่ตัดเนี่ย
ในในในบ้านเนี่ยเย้
เย้ เดี๋ยวเจอกับสิบเจ็ดสิบผมอ่ะเย้ เจ็ดสิบผมไม่เหลือ นี่วิ่งตามร้อยห้านี่สุดจัดเลยนอน
อันนี้กิน ไป
อันนี้ตัดนิ้วในสูตรช่างไหนนี่
ทางคลิป
โอ้
ดูไร้ร้อน
<laughs> แปลกๆนะครับตัดนิ้วนี่
แล้วตัดสั้นต่อไม่พอก็ซื้อใหม่
อืมอืม
แต่แค่นั้นตัวเนาะ
นั่นแหละ โอ้ปีนี้นี่นกมาทำรังแล้วเนี่ย อยากเกี่ยวเต็มที่แล้วครับที่เกี่ยวยังไม่มีเลย
สอง สองตัวเลยโย
ปีนี้นี่สองพันไร่ครับตามขั้นต่ำอ่ะปีนี้
เอาหมูอ่ะฮะ
<laughs>
ลูกหมูก็ใส่เข้าไป
นี่ใครสนใจประโคนชัยนี่ติดต่อมาได้เลยครับรถเกี่ยวนี่ พร้อมเสมอ อืม สองคันนี่ลงแป๊บเดียว ขั้นต่ำวันละหกสิบไร่นะครับสองคันนี้ เย้
เอาเยอะ เกี่ยวว่าละสิบไร่ ใช่ไหม เอา น่ะ
ใครอยากได้วันเดียวเสร็จครับมีนาหกสิบไร่วันเดียวลงเสร็จเลยนี่ก็
เดี๋ยวมันตั้งไม่ได้
ต้องคันนี้ รับรองว่าเสร็จแน่นอนครับวันเดียว ปีนี้ก็จัดจวดเต็มที่ เต็มซิ่ง
โอ้ฝั่งนี้ตั้งได้เยอะกว่า
เฮ้ยทำไมมันไม่ตรงอยู่ตรงกัน ดูอะ เอียงๆเนาะ
ข้างบนตรงข้างล่าง
อืม รอดูครับรอชม ไม่รู้มีทีมงานไปถ่ายคลิปมานี่
เออนั่นน่ะ
<laughs> แต่แคปช่างโหด เดี๋ยวดูสเต็ปช่างแคปครับเกี่ยวนี่
ไอ้ขอฟอนเนี่ย
โอ้ทำไมไม่ซื้อไอ้ที่สัตว์โซ่มาเลย ร้อยกว่าบาทเอง
โอ้ชื่อทุกอย่างก็จริงพอดี
นี่
ซื้อซื้อเครื่องเสียง
โอ้ใส่เครื่องเสียงแล้วเบอร์กระหึ่มมาเสน่ห์ ติดตู้ก็ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> ติดตู้ติดปาก
อืม
นี่ ตอนนี้ใช้แบบงบประหยัดไปก่อน <laughs>
ใช้รถรุ่นเดียวกันมันดีอย่างนี้แหละ
อืม
มีอะไรเก่าๆก็จับใส่จับใส่ ไอตอนออกมาใหม่ๆห้าวๆถอดออกทิ้งหมด
<laughs>
พอเริ่มคิดได้เออเริ่มใส่คืนไปเลยนิดนึง
เอ๊ะอยากได้ตอนอยากได้แล้วก็แต่งหน่อย แต่งไปแต่งมาเบื่อแล้ว สไตล์เดิมๆดีกว่า นี่คันนี้น่าจะเกี่ยวข้างกันนาได้สวยนะนี่ แบบมันปับปับออกอะ
พี่ก็ดูมือคนขับวะเนาะ
อืม ดูครับ
มันไม่เกี่ยวกับรถเนาะ
ดึงออกข้างจน เนี่ยรอชม อันนี้ปากเต็งครับไม่ใช่ปากเดิมเลยดูอะ
ผมรู้แล้วเกี่ยวเพราะอะไรนี่ นี่แหละ